สวัสดีครับผมก๊อฟครับเอาสั้นๆเลยนะครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์วันที่ 22 วันนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผม ที่ไปเพราะว่าพี่หมอ แล้วก็พี่จิม หิมาลัยไปนอนกลางเต็นท์ที่นั่นตอนเช้ามีตำรวจมาล้อมจับ ไม่ได้จับหรือจับไม่รู้เตรียมจะมีเทศกิจมี อนันตชัย มา แล้วก็เลยไม่สนใจอะไรผมก็เลยรีบไปทันทีเมื่อไปถึงแล้วไม่เจอใครเลยครับสักคนหนึ่งเราไม่รู้ด้วยเขาไปไหนกันก็เลยโทรในไลน์ว่า ถามว่าเขาอยู่ไหนกันเขาบอกโดนอยู่ชั้น 7ก็ขึ้นไปชั้น 7เลยครับ ก่อนขึ้นไปก็ถามมาหาใครบอกมาหาพี่หมอตำรวจก็ซักประวัติมาเพื่ออะไรมาทำอะไรก็กรอกข้อความเสร็จเรียบร้อยก็ได้ขึ้นไปชั้น 7พอไปชั้น 7ปุ๊บก็เจอตำรวจอีกก็ล็อกเขาก็ไม่ให้ลงก็เจอใครครับเจอพี่แจ็คเจอพี่หมอ เจอพี่จิมแล้วก็หิมาลัย4คนผมอีกคนเป็น5คน ก็นั่งคุยกันไปไปมาปุ๊บก็มีแม่บ้านก็เอาข้าวให้กิน ไปนั่งกินข้าวกันเสร็จแล้วก็คุยกันไปถ่ายรูปกันไว้ด้วยแล้วก็มีพี่จิ๊บขึ้นมาอีกคนหนึ่งเป็น6คน ก็พี่จิ๊บก็นั่งกินก็ไปก็เถียงกันไปมันมาปุ๊บโอเคเขาก็ไม่ให้ลงอยู่แล้ว ก็ยังงงเขาไม่ให้ลงเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีคนใหม่มาคนหนึ่ง คนใหม่ก็ไม่รู้จักเลยครับมาจากไหน จนพี่หมออาบน้ำเสร็จอาบน้ำตำรวจนั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำด้วยไม่ให้ไปไหนอาบน้ำเสร็จพี่หมอก็ คนใหม่ก็มาคุยกันเขาบอกว่ามาตามมา3 เดือนแล้วคนใหม่เนี่ย เขาก็ตากอยากมาหาคุณประยุทธ์ไอ้คุณเนี่ยรัฐมนตรีด้วยเขาไม่รู้ว่ารัฐมนตรีเขาจะมาเหมือนกันจะมาประท้วงแล้วก็เลยหลงขึ้นมาด้วย ก็เสร็จปุ๊บจบ ก็ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรสักพักตำรวจก็เรียกขออนุญาตเชิญประชุมนะครับ ประชุมอะไร ผมต้องประชุมด้วยเหรอผมก็งงในใจ แล้วก็เอาตามเข้าไปลงไปชั้น 1ไปเปลี่ยนอีกตึกหนึ่งมานั่งประชุมเข้าห้องก็ไม่ได้เขาตรวจนู่นตรวจนี่คนใหม่ก็โวยวายทำไมผมจะเอาโทรศัพท์ไว้บันทึกนู่นนี่พี่หมอก็จะโทรศัพท์ไว้เขาจะยึดอย่างเดียว จนพี่หมอโมโห จนพี่หมอไม่ได้โมโหจนพี่หมอขออนุญาตว่าถ้าคุณ มาแล้วคุณไม่ให้เขาคุณก็นั่งรอข้างนอกก็ได้จนเขายินยอมพวกเราทุกคน6 คน 7 คน 8 คนก็ยอมยินยอม วางโทรศัพท์ไว้ก็เข้าไปนั่งปุ๊บก็ไม่มีใครมา ไม่เกิน5 นาที รัฐมนตรี แรงงานคุณสุชาติเข้ามาคนแรก นักข่าวตามเข้ามาอีกแล้วก็มีข้าราชการระดับสูงเข้ามาอีก เข้ามานั่งแบบเต็มห้องตกใจครับ ก็คุยกันเรื่องนี้เรื่องเงินชราภาพคุยกันคุยคุยคุยจนไอ้คนใหม่มานอกประเด็นอีก เป็นเรื่องเงินสะสมรัฐบาลอีกจนคุณ สุชาติไล่ออกจากห้องตะโกนด่าไล่ออกจากห้องออกไปถ้าไม่ฟังก็ไม่ต้องฟัง จนเขาเงียบก็รับฟังว่า เขาสามารถตอนนี้เขาทำได้ เอาขั้นที่ 1ขั้นที่ 2ขั้นที่ 1คือเร็วที่สุดด่วนที่สุดคือแก้ กฤษฎีความตีความให้เราภายใน1 เดือน 2 เดือนถ้ากฤษฎีความว่าได้ก็เราก็ได้ 30% ที่เราได้ไม่หมดเพราะอะไรไหมฮะเพราะ นายจ้างเราเขาไม่อนุญาตให้เอาเงินเอามาใช้ก่อนชราภาพเขาก็ต้องไปตีความต้องไปแก้กฎหมายตรงนี้อีกปีครึ่ง ที่มันควบคู่กันไปแต่ตอนนี้เราจะได้ 30% แน่นอน เราได้ 30% แน่นอนเงินชราภาพของเราเองภายในไม่เกิน2 เดือนแล้วก็นัดกันว่าเดี๋ยววัน22ให้มาคุยกันใหม่นะมาติดตามผลนะว่าผมทำจริงอะไรจริง เราเดือดร้อน แม่ทิพย์เขาเลยตะโกนมาว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนขอยืมตังก่อนได้ไหมครับท่านก็เลยอนุญาตบอกว่าเอา ยืมตังก็ได้ในที่นี้มีกี่คน9 คนอ่ะผมให้พวกคุณยืมแต่ไม่ใช่เงินผมนะเป็นเงินของ ลูกน้องเขา เขาสามารถมีจ่ายให้ได้แต่ยืมมาคุณต้องมาคืนเขานะ เอาไปเอาให้ยืมคนละหมื่น9 คน มีพี่จิมมีข้างนอกใหม่คนแต่เข้าไม่ทัน ก็เป็น10 คนเอามาใส่มา10 ซองแล้วก็เซ็นสัญญาเงินไว้ด้วยว่าต้องคืน10 ซองนี้ต้องคืน ทุกคนก็เลยโอเค แล้วมันก็เลยกลายประเด็นว่าเป็นเงินแสนมันไม่ใช่เงินแสนครับ มันแค่เป็นเงินยืมทำสัญญาไว้ บัตรประชาชนทุกคนยืมไว้ ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงครับขอบคุณครับ